ไปกับลม โอ้สวย เดี๋ยววะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมวิธีการขึ้นร่มบินกันนะครับ นี้ร่มร่มบิน หรือพารามอเตอร์ เครื่อง สี่สิบห้าซีซี <laughs> ใช่ไหมเครื่องกี่ซี เครื่องยี่สิบหกซีซีเครื่องพ่นยาครับ ร่มยาวสี่สองศูนย์ พี พี เค จำเข้ามา <laughs> บินโดย พี่ทีพหน้าพระลานนะครับ เดี๋ยวก็เปิดไฟไหมเนี่ยเปิดไฟไหม เปิดไฟอ่า
อะไรนะ ร้องแก๊งปลาไหลกิน หัวหน้าแก๊งปลาไหลกินหัวหน้าไปไหนแล้ว
หัวหน้าไม่มาแล้ว <laughs> เช็คเช็คเช็คความพร้อมครับ นี่เปิดไฟละไฟสว่าง เดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นกันว่ามันจะสวยงามแค่ไหน โหติดง่ายนะครับเครื่อง
ว่าเครื่องจะลวนอีกป่ะ
เครื่องติดง่ายมาก อ่าเดี๋ยวดูวิธีขึ้น ใครขึ้นไม่เป็นก็ดูตามอย่างนี้เลย แต่จะขึ้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอาอย่างเข้าไปอ่ะ <laughs> แม่แสงมัน under มากเลยแสงเนี่ย เออเอาแสงลงหน่อย เมื่อกี้แสงมัน แรงไป อันนี้ยังไม่มืดพอนะครับถ้ามืดกว่านี้จะสวยกว่านี้ ท้องฟ้าก็สวยซะเหลือเกินวันนี้ ขอขอโลมาหน่อยนี่โลโลโล โลพาร์ทโลพาร์ทนู่นเลยซ้ายมือ มาจากทางซ้ายมือนะครับ เอาให้เหมือนร่มเอาให้เอาให้เหมือนร่มจริงเลย ใกล้ไหมเปล่า แม่สีมันสวยจริงๆ สีลมก็สวยสีท้องฟ้าก็สวยนะครับ มุมเนี้ยสวยเออเนี่ยมุมเนี้ย ท้องฟ้ากำลังสวย
แต่ต้องสูงๆหน่อยใช่ไหม
เนี่ยแหละประมาณนี้แหละ ได้เห็นพื้นภาคพื้นสนามด้วย สวย ใครชอบแนวนี้ก็ ติดต่อพี่ประทีปได้เลยนะครับ พี่ทีพพี่ทีพเขามีเขามีโครงขายด้วยนะครับโครงใหญ่นะครับไม่ใช่โครงไซส์เล็ก <laughs> โครงมาตรฐานนะครับเป็นโครงสแตนเลส ราคาไปคุยกันเอาหลังไมค์ครับ ราคาจับต้องได้อยู่แล้วพี่น้อง อาร์ ซี
เชื่อมด้วยไฟฟ้าครับ
เชื่อมด้วยไฟฟ้าครับ อ่า งบแบบนี้พร้อมเล่นเลยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ลองอ่าคร่าวๆคร่าวๆให้ฟังหน่อยครับ
ถ้าล่มถ้าล่มสี่ให้บิดสี่สองศูนย์ก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นสามพันห้าไม่เกินนี้
พร้อมพร้อมบินเลย
ไม่ไม่มีรีโมท
อ่า
แต่มีเครื่องมี บี ซี มีครบหมด
อ่า ก็คือถ้ามีรีโมทเอาน้ำมันใส่ก็บินได้เลย
ครับผม
ไม่แพงนะครับ หมื่นตีสักหมื่นสาม
หมื่นประมาณหมื่นสามพันห้า
หมื่นสามเอาให้หมื่นห้าอ่ะรีโมทด้วย
ครับ
รีโมทก็พันกว่าบาท แต่ถ้าอยากจบไม่อยากโดนโกงก็ที่นี่ที่เดียวไปเลยจบ สปอร์ตอยู่แล้วส่วนใหญ่ไม่โกงใครครับมีแต่โดนโกง <laughs> ใช่ไหม
สั่งร่มสั่งมีร่มมีร่มสั่งร่มมาก็ได้ครับร่มใหญ่ แต่ว่าขอเป็นไฮบริดหรือว่าเป็น ร่มที่มันใหม่ๆหน่อยพวกร่มเซลล์ธรรมดาก็จะทำยาก
ก็ก็ทางที่ดีผมแนะนำให้พี่ให้พี่ประเทศแกหาให้ทั้งหมดเลยจะดีกว่า จะได้ไม่ผิดพลาดถ้าผิดพลาดก็จะได้ใส่ให้เต็มๆเลย
ของไม่ดีไม่ต้องเอาไปประมาณนั้น
<laughs> ของไม่ดีไม่ต้องเอาไปทดสอบให้ดูด้วย
มา แต่แต่ที่แน่ๆต้องมารับรับบินเอง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะมาดูกันอีกทีหนึ่งอ่า โครงร่มกับตัวร่มว่าเป็นยังไง เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ใหญ่นะครับ เห็นในโทรศัพท์อาจจะเล็กแต่จริงๆแล้วใหญ่มาก ไว้บินกลางคืนครับเนี่ยอากาศโพเพโพเพเงี้ยสวยดิ
เขาบอกขวาไม่ได้เหรอล่มน่ะ
กองเชียร์เราก็แรงซะเหลือเกิน <laughs> หมื่นห้า ได้แบบนี้เลยครับก็ ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะ ไม่เกินหมื่นห้า เดี๋ยวแถมน้ำมันให้อีกถังหนึ่ง <laughs> หมื่นห้านี่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยครับ เอาไปถึงสตาร์ทบินได้เลย
เอารีโมทบายใส่ก่อน <laughs>
เอาหมื่นห้านี่ buy รีโมทให้พร้อม มีรีโมทให้พร้อมหมื่นห้านี่ อ่าสวย อ่ามุมนี้สวย มุมนี้สวย เอามุมนี้เลย มุมนี้สวย เนี่ยแหละมาบินมาเลย สวย ซ้ายไป อืมซ้าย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 โอเค เฮ้ยสวย โอเคครับรู้สึกว่าคลิปผมจะเจ็ดนาทีแปดนาทีแล้วครับเดี๋ยวเราค่อยมาชมโครงร่มตอนแกลงอีกที ชัดๆ อ้าว low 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 landing ครับผม โอ้สวย มาสวยงามจริง โอเคครับเดี๋ยวเรามาเรามาดู เรามาดูโครงร่มกัน
เอาออกมาเอาออกมา
เอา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 ไฟหน่อยเอาไฟหน่อย โอ้ยไฟมาได้แค่นั้นว่ะ
ไปนู่นไปนู่น ถ้าพื้นที่ออกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่า
อันนี้ร่มนะครับ ความยาวเขาเรียกอะไร สี่สองศูนย์สี่เมตรยี่สิบ ก็มาดูโครงร่มกัน เป็นโครงเลสนะครับเชื่อมไฟฟ้า โอ้โหดับไฟก่อนนี้มองไม่เห็นเลย ตุ๊กตานี่มีมีให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่มีครับไม่มี
<laughs> ไม่มีตุ๊กตาหาเอาเองนะครับ
ดูตุ๊กตามันเด็กที่ไหนวะเนี่ย
servo เป็น servo ดับหนึ่งตัวนะครับ ดับเครื่องยนต์
อ่าสวดับเครื่อง
แล้วก็ servo อ่าบังคับนี่สองตัวซ้ายขวา โครงเป็นโครงเลสนะครับ เชื่อมด้วยไฟฟ้า เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องเครื่องใหม่เลยไหมเครื่องยนต์นี่สั่งใหม่ให้เลยนะครับ
ครับ
เฮ้ยบอกด้วยล้อแบตแตกล้อแบตแตก
<laughs> สวยครับใหญ่นะครับกี่กี่นิ้วนะอ่า
วงสิบหกใบสิบห้าครับ
โครงอ่ารอบนอกจุดศูนย์กลาง
สิบหก
สิบหกนิ้วนะครับ
ครับ
ใบสิบห้านิ้ว
ใบสิบห้า
เครื่องยนต์เป็นเครื่องพ่นยานะครับเบิกใหม่อ่ายี่สิบหกซีซี
ถ้ามีเครื่องมาให้ยิ่งดี
ถ้ามีเครื่อง
ไอ้หนูนี่มันอดล้มยังเนี่ย
ถ้าเครื่องดีก็ดีไปถ้าเครื่องไม่ดีก็ใครรับประกันเอ่ย
ก็ต้องรับประกันให้บินได้บินได้
เอออ่ะก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่จะคุยกัน
ที่ว่าที่ผายต้องมันต้องการชื่อเสียงอ่ะโดนอ่ะ
อ่า ก็ตามนี้เลยนะครับ
เมื่อกี้มึงเจอเครื่องนะ
อ่า ตามราคาที่บอก หากท่านใดสนใจก็ทักมาคุยกับแกได้เลย ที่ประทีปหน้าพระลานครับ มีอะไรจะกล่าวไหมครับ
อ๋อครับเอาเอา
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
เอาเอาแบบเอาแค่ไม่มีอะไรจะเสริมครับเอา
โอ้โห มองไม่เห็นเลยหันหนีหน่อย เออ เอาลงพื้นหน่อย เออ พอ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 
หันหันหีหนูหน่อยนะ
<laughs> อ่ะพี่ พี่มีอะไรจะกล่าวหน่อยไหมถึง
อ๋อไม่ครับเอาเป็นว่าเอาเอาผลงานเป็นตัวการันตีดีกว่า
อ่า มีอะไรมาคุยกัน
ไม่ใช่จะมามาที่ไหน
อ่า
บอกเขาด้วย
ที่สนามบินบ้านครัวนะครับ
นี่นะครับ
หรือสระบุรีนัดนัดเจอสระบุรีนัดเป็นสนามบินบ้านครัวได้
นี่นะครับ สนาม สนามที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ อ่า หื่นด้วย
แต่ว่าคนพูดแต่ว่าคนพูด
นี่โดยเฉพาะคนนี้ครับ
คนพูดนะ
นี่คนนี้โคตรหื่นเลยอะ
สุดเลย
เมื่อคืนนี้โอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนเท่านี้
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยครับ
อะไรนะชื่ออะไร
ฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม low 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 landing ครับผม โอ้ สวย มาสวยงามจริง